นะ
ฮะ
อันนั้นอะไร ความเย็น
ความเย็น
อืม ลงมา
ฟิว
<laughs> เอาความร้อนมั่ง
โอเคโอเคโอเค ขับรถขับรถ ขับรถจ้ะ
อ่า พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ลงเลย
ฟิว
<laughs> เอาความเย็นมั่ง
ฮะ
ความเย็นมั่งสิ
อันนี้ไม่มีความร้อน
เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก นิ้วลงไปนะนะ
เพราะเขา เอาความเย็น
อืม เดี๋ยวตกจับไว้
ฟิว
<laughs>